อ่าพร้อมนะคะสำหรับคาบนี้นะคะก็คือวิชาคอมพิวเตอร์เพิ่มเติมนะคะอ่า เราจะมาเรียนรู้เรื่องการแก้ปัญหาด้วยกระบวนการเทคโนโลยีนะคะในวันจันทร์ที่เก้าสิงหาคมนะคะ ทีนี้มาดูว่าเนื้อหาของวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ เนื้อหาของครูนะคะจะประกอบไปด้วย เรื่องที่หนึ่ง นะคะ การแก้ปัญหาด้วยกระบวนการเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ เสียงดังไปไหมเดี๋ยวครูเบาเสียงให้ หรือว่าได้อยู่ อันที่สองนะคะก็คือในส่วนของ การเขียนผังงานระบบ เรื่องที่สามนะคะก็คือหลักเกณฑ์ในการวิเคราะห์ปัญหานะคะแล้วก็ แบบฝึกหัดหลังเรียนวันนี้มีใบงานให้ทำด้วยหนึ่งใบงานนะคะแล้วก็ หลังจากจบบทเรียนของเนื้อหานี้นะคะก็จะมีแบบทดสอบทีนี้แบบทดสอบในเมื่อพูดถึงเรื่องแบบทดสอบนะคะครูจะบอกเลยว่าแบบทดสอบของครูเนี่ยจะเป็นข้อสอบ Online แบบช้อยนะคะซึ่งจะใช้วิธีการเล่นเกม ไปด้วยทำข้อสอบไปด้วยนะคะนักเรียนจะต้องเข้าทำข้อสอบ Online ผ่านเกมทุกคน เพราะฉะนั้นฝากไปบอกเพื่อนของท่านด้วยนะคะว่าจะต้องเข้าใครไม่เข้าเนี่ย ครูจะให้ทำผ่านตัว Google Form อีกทีหนึ่งถ้าว่าไม่ได้เข้านะคะเพราะฉะนั้น ฝากบอกเพื่อนละกันว่าให้เข้ามาเล่นเกมทำข้อสอบดีกว่านะคะสนุกกว่าอีกนะคะ เดี๋ยวครูเบาเสียงให้นิดหนึ่ง ค่ะ มาดูเรื่องแรกนะคะ เรื่องแรกเนี่ยก็คือการแก้ปัญหาด้วยกระบวนการเทคโนโลยีสารสนเทศ ในส่วนของขั้นตอนเนี่ยจะประกอบไปด้วยนะคะก็คืออันที่หนึ่ง การวิเคราะห์และกำหนดรายละเอียดของปัญหา อันที่สองนะคะก็คือการเลือกเครื่องมือและออกแบบขั้นตอนวิธี สาม การดำเนินการแก้ปัญหา สี่ การตรวจสอบและการปรับปรุง ในส่วนของการถ่ายทอดความคิดในการแก้ปัญหาอย่างมีขั้นตอนเนี่ยเดี๋ยวจะไปเรียนต่ออีกทีหนึ่งนะคะ อ่าวีรเชษฐ์มาแล้วนะคะตอนนี้ทุกคนกรุณาเปิดกล้องนะคะถ้านักเรียนไม่เปิดกล้องครูจะไม่สามารถรู้ได้ว่าท่านเรียนกับครูแล้วเข้าใจท่านตั้งใจฟังหรือเปล่านะคะ มาดูกระบวนการแก้ปัญหานะคะ หลักๆนักเรียนต้องจำตัวนี้นะคะ จำให้ได้ว่ากระบวนการแก้ปัญหา ทางเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ย สี่ขั้นตอนนี้ เขาทำยังไงนะคะ เหมือนกับที่เราเรียนเรื่องแนวคิด เชิงคำนวณ ก็มีสี่ขั้นตอนเหมือนกันถูกไหม แต่ เรื่องนี้จะเป็นการแก้ปัญหาด้วยกระบวนการเทคโนโลยีสารสนเทศผ่านสี่ขั้นตอนหลักตั้งแต่วิเคราะห์กำหนดรายละเอียดของปัญหา สอง เลือกเครื่องมือและออกแบบ สาม ดำเนินการแก้ และก็สี่ ตรวจสอบปรับปรุงนะคะ มาดูค่ะ กระบวนการแก้ปัญหานะคะ ทั้งสี่ขั้นตอนนี้คุณครูอยากให้นักเรียนจำให้ได้ว่าเขาทำอะไรบ้าง มาดูแต่ละตัวกันเลยนะคะว่าวิเคราะห์ทำยังไง เลือกเครื่องมือทำยังไง ดำเนินการแก้ปัญหาทำอย่างไร แล้วก็ตรวจสอบทำอย่างไรนะคะ เรื่องแรก การวิเคราะห์และกำหนดรายละเอียดของปัญหา เราวิเคราะห์อย่างไร เรากำหนดอย่างไร ดูดีๆนะคะ อันที่หนึ่ง ข้อมูลที่กำหนดมาเนี่ยในปัญหาหรือเงื่อนไขของปัญหา นักเรียนต้องตอบคำถามให้ได้ว่าปัญหาของคุณที่โจทย์ให้มาเนี่ย คืออะไรกันแน่นะคะ เพื่อ เพื่อที่นักเรียนจะต้องระบุข้อมูลเข้าให้ได้ ถ้านักเรียนตีโจทย์ไม่แตกนะคะ มองไม่เห็นปัญหา มองไม่เห็นเงื่อนไขที่โจทย์ต้องการ นักเรียนจะไม่สามารถระบุข้อมูลเข้าได้ เพราะฉะนั้นคำถามแรกที่นักเรียนจะต้องตอบให้ได้ก็คือ ปัญหาของคุณน่ะคืออะไร ข้อมูลเข้าของคุณน่ะคืออะไรบ้างนะคะ ข้อที่สอง แล้วโจทย์อ่ะ ต้องการอะไรกัน สิ่งที่โจทย์ต้องการเนี่ยเพื่อระบุข้อมูลที่ออก หรือผลลัพธ์ของมันนั่นเอง นะคะ ส่วนข้อที่สาม คือวิธีการที่ใช้ประมวลผล ใช้วิธีการไหน เพื่อ กำหนดวิธีการประมวลผล เพราะฉะนั้นการวิเคราะห์และกำหนดรายละเอียดของปัญหาเนี่ย จะประกอบไปด้วยสาม ส่วนหลักๆ ซึ่งสามส่วนหลักๆนี้นักเรียนจะต้องเอาไปทำในส่วนของ ขั้นตอนที่หนึ่งการวิเคราะห์และกำหนดรายละเอียดนะคะ เดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างให้ดูนะคะว่า เราจะวิเคราะห์อย่างไร เวลานักเรียนไปทำใบงานนักเรียนก็จะได้ทำได้ถูกต้องนะคะ อ่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างการวิเคราะห์และกำหนดรายละเอียดของปัญหา ปัญหาของครูเนี่ยครูมีมาให้ว่า เราต้องการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้า เพราะฉะนั้นในเมื่อโจทย์เนี่ยเขาต้องการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า นักเรียนก็ต้อง ระบุให้ได้ว่างั้นข้อมูลเข้าอ่ะคืออะไร นักเรียนคิดว่าข้อมูลเข้าเนี่ยคืออะไรคะ ใครพอจะตอบครูได้บ้างว่าในการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ย ข้อมูลที่นำเข้าสู่ระบบเนี่ยเราต้องเอาข้อมูลอะไรเข้าไป ถ้าคุณจะคำนวณพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า สูตร สูตรว่ายังไงคะคำนวณพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า นักเรียนเคยเรียนมาแล้วตอนม หนึ่ง ทั้งในวิชาครูและก็ในวิชาคณิตศาสตร์ สูตรการคำนวณพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าว่ายังไงคะ อ่า กว้างคูณยาว เพราะฉะนั้นถ้าในเมื่อนักเรียนรู้ว่า สูตรการคำนวณพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าคือกว้างคูณยาว งั้นข้อมูลที่จะนำเข้ามาสู่ระบบนักเรียนคิดว่าเขาจะเอาข้อมูลอะไรเข้ามาคะ เพื่อที่จะนำไปคำนวณให้ได้ให้ได้พื้นที่ คุณคิดว่าเขาต้องนำข้อมูลอะไรเข้าสู่ระบบ อันนี้แหละคือปัญหาหลักที่คุณจะต้องตอบให้ได้ อะไรคะ ค่าอะไร ต้องระบุให้ชัดค่ะว่ามันคือค่าของอะไร คุณกลับไปท่องสูตรใหม่สิ สูตรเมื่อกี้พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าคือ กว้างคูณยาว เพราะฉะนั้นข้อมูลเข้าของคุณต้องเป็น ต้องเป็นอะไรคะ ต้องเป็นความกว้างและความยาวของสี่เหลี่ยมผืนผ้า อันนี้แหละคือปัญหาหลักของนักเรียนถูกไหม เพราะนักเรียน ตีโจทย์ไม่แตก แล้วก็ ไม่สามารถระบุข้อมูลเข้าได้ สิ่งที่นักเรียนจะต้องพยายามทำให้มากก็คือ ระบุข้อมูลเข้ามาให้ได้ ในเมื่อระบุข้อมูลเข้ามาได้แล้วว่ามันคือความกว้างและความยาวของสี่เหลี่ยมผืนผ้า ข้อมูลตัวถัดไปก็คือข้อที่สองถูกไหม ผลลัพธ์หรือสิ่งที่โจทย์ต้องการ ขั้นตอนที่สองก็คือการระบุข้อมูลออกค่ะ เพราะฉะนั้นข้อมูลออกคืออะไรคะ อ่า ผลลัพธ์ของอะไร ผลลัพธ์เขาเขาอยากหาอะไรเอ่ย โจทย์ต้องการหาอะไรคะ โจทย์ต้องการหาอะไร อ่า พื้นที่ เพราะฉะนั้นระบุข้อมูลออกก็จะต้องเป็นพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่หรือไม่ อ่า ได้ข้อมูลเข้ามาแล้ว ได้ข้อมูลออกแล้ว ต่อไปก็คือ วิธีการประมวลผล วิธีการประมวลผลทำยังไงคะ กลับไปท่องสูตรอีก สูตรการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าตอนนี้คุณได้ ข้อมูลเข้ามาแล้ว ก็คือความกว้างกับความยาวของสี่เหลี่ยมผืนผ้า ข้อมูลออก คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณอยากรู้พื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้า เพราะฉะนั้นวิธีการประมวลผลของคุณ คุณทำยังไงคะ วิธีการประมวลผลทำยังไงเอ่ย
เอาความกว้างของสี่เหลี่ยมผืนผ้ามาคูณกับความยาว
อ่า วิธีการประมวลผลก็คือนำความกว้าง และความยาวของสี่เหลี่ยมผืนผ้า มาหาพื้นที่โดยการ คูณ สรุปขั้นตอนที่หนึ่งวิเคราะห์และกำหนดรายละเอียดของปัญหาเสร็จไหม ครบสามขั้นตอนไหมคะ ครบ ระบุข้อมูลเข้า ระบุข้อมูลออก กำหนดวิธีการประมวลผล เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนไปตอบ คำถามในใบงานของครูเนี่ย พอถึงขั้นตอนที่หนึ่งการวิเคราะห์และกำหนดรายละเอียดของปัญหา นักเรียนก็ต้องมีทั้งสามส่วนนี้นะคะ ก็คือทั้งข้อมูลเข้า ข้อมูลออก และก็กำหนดวิธีการประมวลผลให้ได้ ต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่สอง นะคะ ขั้นตอนที่สองของครูก็คือการเลือกเครื่องมือและออกแบบขั้นตอนวิธี ซึ่งโดยปกติเนี่ย ครูแบ่งออกมาเป็นสองประเภท ก็คือสำหรับคนที่มีประสบการณ์อยู่แล้วในการแก้ปัญหาก็แค่พิจารณาสิ่งที่ต้องการหาปรับปรุงแนวทางในการแก้ปัญหาบ้าง แล้วก็วางแผน ส่วนคนที่ไม่มีประสบการณ์ในการแก้ปัญหาหรือเขียนโปรแกรมหรือใช้กระบวนการทางเทคโนโลยีสารสนเทศเลยเนี่ย ก็ต้องพยายามพิจารณาหาสิ่งที่โจทย์ต้องการหาให้ออก นะคะ โดยดูจากข้อมูลที่โจทย์ให้ และก็วางแผนแก้ปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นักเรียนอาจจะอยู่ในประเภทที่สองถูกไหม ก็คือยังไม่มีประสบการณ์เท่าที่ควรในการแก้ปัญหา แต่ เราก็ต้องพยายามหาสิ่งที่โจทย์อยากได้ให้ได้ โอเคไหมคะ มาดูกันนะคะว่าขั้นตอนการออกแบบเนี่ยเขาทำยังไง อ่ะ อันที่หนึ่ง นะคะ เขาจะใช้วิธีการจำลองความคิด การจำลองความคิดทำได้สองรูปแบบนะคะ แบบที่หนึ่ง ใช้ข้อความหรือคำบรรยาย เพื่อให้ทราบขั้นตอนการทำงานของการแก้ปัญหา เวลาที่ใครมา ดูว่าเราใช้วิธีการแก้ปัญหายังไงเนี่ย แค่เขาอ่านข้อความหรือคำบรรยายที่เราวางกรอบไว้ ก็จะทำให้เขาเข้าใจกระบวนการของ การทำงานของโปรแกรมมากขึ้น มาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างการวางแผนการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าโดยใช้ข้อความ มาดูว่าเขาจะใช้ข้อความบรรยายอย่างไรนะคะ คำสั่งแรกที่ต้องมีคือเริ่มต้นก็คือการเริ่มต้นโปรแกรม นะคะ อันที่หนึ่งกำหนดค่าความกว้าง จริงไหมเมื่อกี้เราบอกว่าข้อมูลที่เราเอาเข้ามาคือความกว้างกับความ ยาว เพราะฉะนั้นพอคุณจะเริ่มต้นโปรแกรมปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกที่นักเรียนจะดำเนินการก็คือนำข้อมูลเข้ามา การนำข้อมูลเข้ามาก็คือ กำหนดเลยค่ะว่าค่าความกว้างเท่าไหร่ นักเรียนคิดว่า แล้วข้อที่สองคุณจะกำหนดอะไรคะ อ่ากำหนดค่าความยาวค่ะ จากนั้นได้กว้างมาแล้วได้ยาวมาแล้ว ขั้นตอนต่อไปคุณทำอะไรต่อ อ่ามันคือวิธีการประมวลผลถูกไหม เพราะฉะนั้นก็คำนวณพื้นที่จากสูตร กว้างคูณยาว พอคำนวณเสร็จสิ่งที่ได้ได้อะไรคะ
ได้ผลลัพธ์
อ่าได้ผลลัพธ์ก็คือ ข้อมูลออกเรียกมันว่าอะไรแล้วเมื่อกี้ แสดงผลค่าพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็สิ้นสุดการทำงานของโปรแกรม อ่านักเรียนสังเกตนะคะ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นมาเนี่ย ข้อหนึ่งกับข้อสองคืออะไรคะ คืออะไรในขั้นตอนการวิเคราะห์ หนึ่งกับสอง ข้อหนึ่งกับข้อสองคืออะไรในส่วนของขั้นตอนการวิเคราะห์เมื่อกี้ ขั้นตอนแรก คือข้อมูลเข้าไหมคะหนึ่งกับสองคือข้อมูลเข้าไหม
เข้า
อ่ะหนึ่งกับสองคือข้อมูลอะไร
เข้า
ข้อมูลเข้า สามคืออะไรคะ ข้อสามคืออะไร แน่ใจ
ประมวลผล
อ่า สามคือประมวลผลหรือวิธีการประมวลผล สี่คืออะไรคะ สี่คือข้อมูลออก เพราะฉะนั้นทั้งตั้งแต่หนึ่งจนถึงสี่ก็จะไปตอบในส่วนของขั้นตอนการวิเคราะห์ นักเรียนคิดว่าใครมาอ่านข้อความนี้เขาจะสามารถคำนวณหาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าได้หรือไม่
ได้
ได้ ถูกไหมคะ เหมือนขั้นตอนการออกแบบอัลกอริทึมที่เราเคยเรียนมาก่อนหน้านี้ ไม่ว่าใครมาอ่าน ไม่ว่าใครมาทำ ทุกคนก็จะได้คำตอบเดียวกัน ถูกไหม อ่า ต่อไปค่ะ การจำลองความคิดแบบที่สอง เมื่อกี้ใช้คำบรรยายใช่ไหม ใช้ข้อความใช่ไหมคะ มาดูแบบที่สองค่ะ แบบที่สองใช้สัญลักษณ์นะคะ อ่า ใช้สัญลักษณ์มาเรียงต่อกันเป็นแผนภาพเพื่อสื่อสารให้เข้าใจตรงกัน สัญลักษณ์ที่เขาใช้เรียกมันว่าผังงานหรือโฟลชาร์ตนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ โฟลชาร์ตของเรานะคะ จะมีสัญลักษณ์แรกนะคะ อันนี้ที่ใช้แน่นอน ก็คือ สัญลักษณ์ของการเริ่มต้น สิ้นสุดการทำงาน เริ่มต้นเมื่อไหร่ให้อยู่ในสัญลักษณ์ที่เป็นคล้ายๆกับแคปซูลนะคะ สัญลักษณ์ถัดมาที่เราจะใช้ก็คือ สัญลักษณ์ที่เป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ ใช้สำหรับรับข้อมูล หรือแสดงผลโดยไม่ได้กำหนดอุปกรณ์ ว่าจะรับผ่านทางแป้นพิมพ์จะรับผ่านทางจอภาพหรืออะไร อันนี้คือไม่ได้กำหนด สัญลักษณ์ถัดไปที่นักเรียนจะใช้คืออันนี้ เดี๋ยวครูขีดไปให้ว่าไหนใช้บ้างนะคะ อ่ะ อันนี้ใช้แน่นอน อันนี้ใช้แน่นอน อันนี้ใช้แน่แน่นอนนะคะ แล้วก็ทิศทางการทำงาน อ่ะ มาดูนะคะ เมื่อกี้อธิบายสัญลักษณ์แรกไปแล้วนะคะ ก็คือเริ่มต้นกับสิ้นสุดการทำงาน สัญลักษณ์ที่สองก็คือการรับข้อมูลและก็แสดงผลใช้สัญลักษณ์ของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน สัญลักษณ์ที่สามที่ใช้อีกก็คือเกี่ยวกับทางเลือกและก็เงื่อนไขหรือว่าการตัดสินใจ เช่น ถ้า วันนี้ฝนตก ให้ถ้าใช่ก็คือเก็บผ้าถ้าไม่ใช่ก็คือนอนอยู่เฉยๆอะไรแบบเนี้ยอันนี้คือสัญลักษณ์ของการตัดสินใจนะคะ สัญลักษณ์ถัดมาคืออันนี้ก็คือสัญลักษณ์ของการกำหนดค่าหรือการประมวลผล เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ข้อที่สามเนี่ยก็คือวิธีการคำนวณของสูตรพื้นที่สี่เหลี่ยม ผืนผ้านักเรียนก็จะใช้สัญลักษณ์ของสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ เป็นตัว แสดง ผังการทำงานนะคะ อันสุดท้ายที่เรียนต้องใช้อีกก็คือในเรื่องของลูกศร นะคะก็คือทิศทางการทำงานจากบนลงล่างจากซ้ายไปขวานะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างของครูนะคะ ก็ยังคงเป็นเรื่องเดิม ก็คือในส่วนของการวางแผนการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าโดย อันนี้โดยใช้สัญลักษณ์นะคะ เริ่มต้นใช้แคปซูลเห็นไหมคะอ่าเริ่มต้นมาเริ่มต้นปุ๊บเมื่อกี้ จากการใช้ข้อความบรรยายเราบอกว่า สิ่งที่จะรับ ให้ใช้สัญลักษณ์ แบบนี้ก็ได้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้นะคะกำหนดค่าความกว้าง จากนั้นไปไหนต่อคะ ไปไหนต่อเอ่ย
ค่าความยาว
อ่าจากนั้นไปกำหนดค่าความยาว พอไปกำหนดค่าความยาวเสร็จ ถัดไปได้อะไรมาคะ
ใช้ค่า
เอาไปทำอะไรคะ อ่าแสดงว่าขั้นตอนถัดไปก็คือคำนวณพื้นที่ด้วยสูตรกว้างคูณยาว ส่วนขั้นตอนถัดไปทำอะไรคะ คำนวณออกมาได้แล้ว ทำอย่างไรต่อ
หาพื้นที่
หาแล้วค่ะตรงนี้หาอยู่คำนวณพื้นที่เนี่ยหาอยู่แล้ว
ได้คำตอบแล้ว
อ่าได้คำตอบแล้วก็อยู่ในขั้นตอนของการแสดงผลการหาค่าของพื้นที่นะคะ มันก็จะจบการทำงานหรือสิ้นสุด เป็นไงคะ เมื่อกี้ แสดงผลโดยวิธีการเขียนคำบรรยาย อันนี้เป็นการแสดงผล หรือ อาการใช้ผังงานในการอธิบายได้ไม่ได้ ได้นะคะ ต่อไปขั้นตอนที่สามค่ะ ดำเนินการแก้ปัญหา เป็นขั้นตอนของการลงมือการแก้ปัญหาตามที่วางแผนไว้นะคะ โดยอาศัยซอฟต์แวร์ประยุกต์หรือเขียนโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ จริงๆในส่วนของขั้นตอนนี้นักเรียนก็จะต้องเอาอัลกอริทึมที่นักเรียนเขียนเมื่อกี้ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนโดยคำบรรยาย การเขียนโดยใช้วิธีการผังงานเนี่ยหรือ flowchart เนี่ยไปเขียนโปรแกรมในคอมพิวเตอร์ เพื่อให้รันโปรแกรมออกมาว่าโปรแกรมที่เราเขียนเนี่ยสามารถแก้ปัญหาได้จริงไหม เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเอาไปทำในโปรแกรม ขั้นตอนถัดไปเนี่ยคุณก็จะต้องมาตรวจสอบและปรับปรุง โดย โดยนะคะ การตรวจสอบเนี่ยก็คือการตรวจสอบผลลัพธ์ที่ได้จากการดำเนินการ ดูว่าสอดคล้องกับข้อมูลเข้า ข้อมูลออกไหม สอดคล้องกับวิธีการประมวลผลไหม หากว่าพบข้อบกพร่องต้องปรับปรุง ก็คือเมื่อคุณเอา flowchart หรืออัลกอริทึมไปเขียนในโปรแกรม พอลองกดรันปุ๊บ แล้วบังเอิญว่าเกิดการผิดพลาด นักเรียนจะต้องทำการแก้ debug หรือทำให้ตัวโปรแกรมสมบูรณ์ที่สุด อันนี้คือขั้นตอนของการตรวจสอบและปรับปรุง โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นกระบวนการแก้ปัญหาด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศมีกี่ขั้นตอนคะ สรุปมีกี่ขั้นตอน สี่ขั้นตอน อันที่หนึ่งคือ วิเคราะห์ ใช่ไหมคะ วิเคราะห์ประกอบไปด้วย สามส่วนหลักๆ อันที่หนึ่งคือ อะไรคะ ระบุข้อมูลเข้า อันที่สองคือ ระบุข้อมูลออก อันที่สามคือ กำหนดวิธีการประมวลผล อ่า จากนั้นเสร็จขั้นตอนที่หนึ่งไปขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สองทำอะไรคะ ไม่ค่อยได้ยินเลย ขั้นตอนที่สองทำอะไรเอ่ย
การเลือกกรณีและ
อ่า การออกแบบขั้นตอนและวิธีการใช่ไหม การออกแบบขั้นตอนและวิธีการมีทั้งหมดกี่ประเภทคะ กี่แบบ
แบบ
สองแบบ แบบที่หนึ่งคือ
การใช้ข้อความหรือคำบรรยาย
อ่า การใช้ข้อความหรือคำบรรยาย เพราะฉะนั้นนักเรียนก็บรรยายหรือใช้ข้อความอย่างไรก็ได้ที่หนึ่ง ข้อความที่ใช้จะต้องกระชับ ชัดเจน ใครมาอ่านก็สามารถทำได้นะคะ ประเภทที่สองของการจำลองความคิดหรือการออกแบบขั้นตอนคือใช้อะไรคะ ใช้สัญลักษณ์หรือผังงาน ใช่ไหมคะ ตามสัญลักษณ์ที่ครูให้ไป ต่อไป ขั้นที่สามทำอะไรคะ อ่าดำเนินการแก้ปัญหาก็คือเอา อัลกอริทึมที่ออกแบบไม่ว่าจะเป็นผ่านทางการเขียนบรรยายการใช้ข้อมูลสัญลักษณ์ไปเขียนโปรแกรมจริงๆใช่ไหมคะแล้วก็ขั้นที่สี่ขั้นสุดท้ายก็คือ การตรวจสอบและปรับปรุง โดยไปตรวจสอบว่าข้อมูลเข้าเป็นยังไงข้อมูลออกเป็นยังไงวิธีการประมวลผลถูกต้องไหมแล้วก็หากว่าคุณพบข้อบกพร่องหรือข้อผิดพลาดของตัวโปรแกรมจะต้องทำการปรับปรุงและแก้ไขนะคะ อ่ะทีนี้ใบงานของครูค่ะ ใบงานของครูนะคะให้นักเรียนใช้กระบวนการแก้ปัญหาด้วยกระบวนการเทคโนโลยีสารสนเทศแก้ปัญหาต่อไปนี้ ครูจะมีปัญหามาให้คุณแก้สองข้อ ข้อที่หนึ่ง ให้คำนวณการบวกเลขสามจำนวน กับข้อที่สอง ให้คำนวณการหาพื้นที่สามเหลี่ยม สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำให้ครูคือ นักเรียนจะต้องไปทำขั้นตอนที่หนึ่ง นั่นก็คือ การวิเคราะห์ โจทย์ ปัญหาของครู ให้ระบุมาว่าข้อมูลเข้าคืออะไรข้อมูลออกคืออะไรแล้ววิธีการประมวลผลคืออะไร อันที่สอง ให้นักเรียนไปออกแบบขั้นตอน วิธีการแก้ปัญหามา โดยใช้ทั้งสองวิธี ทั้งอันที่หนึ่งใช้คำบรรยาย ทั้งอันที่สองใช้ผังงาน โอเคไหมคะ ทำแค่สองขั้นตอนพอนะคะเพราะนักเรียนยังไม่ได้ใช้โปรแกรมในการ รัน โปรแกรมจัดการเขียนเพราะฉะนั้น ในใบงานครูจะให้นักเรียนทำแค่สองขั้นตอนนี้ มีใคร ไม่เข้าใจไหมคะ ไม่เข้าใจถามเลยนะคะ กมลนัทเข้าใจไหมเอ่ย เข้าใจเดี๋ยวในตัวใบงานนะคะครูจะส่งเข้าลิงก์ใน Google Classroom ให้นักเรียนไปพิมพ์ตอบได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าเห็นตัวใบงานปุ๊บนักเรียนก็จะเข้าใจว่าคุณจะต้องคีย์ข้อมูลอะไรลงไปบ้างในแต่ละส่วน นะคะ ใบงานกรุณาเข้าไปทำนะคะถ้านักเรียนไม่ทำเนี่ยงานมันก็จะค้างค่อนข้างเยอะ เพราะตอนนี้เริ่มที่จะมีหลายงานแล้ววันนี้ก็มีของการงานไปแล้วด้วยมีของ วิชานี้คอมพิวเตอร์อีก นะคะ พัสรามีตรงไหนสงสัยหรืออยากจะถามคุณครูไหมคะ ข้อที่สองคุณต้องทราบอะไรบ้างเนี่ยข้อที่สอง ข้อหนึ่งอาจจะไม่มีปัญหาแต่ข้อที่สองคุณต้องรู้อะไรคะ
คุณครูรู้ รู้สูตรของ
อ่านักเรียนต้องรู้สูตรของพื้นที่สามเหลี่ยมนักเรียนถึงจะระบุข้อมูลเข้าได้ถูกต้องว่าคุณจะเอาข้อมูลอะไรเข้ามาใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนต้องรู้ ไปหามาให้ได้นะคะ ที่สำคัญฝากไว้อย่างหนึ่ง กรุณาอย่าลอกนะคะเพราะเวลานักเรียนลอกมาเหมือนที่คุณครูตรวจให้ไปเนี่ย คุณผิดแล้วคุณผิดเหมือนกันเลยผิดที่เดียวกันผิดตัวเลขเหมือนกันถ้าสมมุติว่าคนที่หนึ่งคูณมาผิดคนที่สองก็ผิดด้วยสามผิดด้วยนะคะ ครูก็จะรู้ได้ทันทีว่าคุณลอกแน่นอน นะคะคะแนนก็จะหารสองหารสามแล้วแต่นะคะ ถ้าไม่มีใครสงสัยอะไรแล้วสำหรับวันนี้ครูก็ ไว้แค่นี้แล้วคลิปการสอนรวมถึงไฟล์ PowerPoint อันนี้ครูจะเอาไปแนบไว้ใน Google Classroom ให้หมดเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ